สวัสดีครับกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วสวัสดีวันจันทร์นะครับหยุดไปหลายวันใครติดต่อมาไม่ได้รับสายต้องขออภัยด้วยนะครับ วันหยุดพาครอบครัวเที่ยวเหนือ คลิปนี้นะครับ ซ่อมเครื่องไฮบริดเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับคนที่ใช้ไฮบริดไฮโวลต์นะครับบางคนโทรเข้ามาปรึกษาว่าช่างนะครับก่อนหน้านี้ติดตั้งครั้งแรกๆเลยติดตั้งวันแรกก็ใช้งานปกติ ต่อมา 3-4 สัปดาห์หรือ 3-4 เดือนต่อมาอยู่ดีๆนะครับฝั่งแผงก็ไม่ทำงานนะครับติดตั้งเครื่องไฮโวลต์แบบนี้นะ อยู่ดีๆก็บอกว่าฝั่ง MPPT มันไม่ทำงานมันขึ้นรูปแผงกระพริบถ้าแจ้งมาแบบนี้รู้เลยก็เลยถามไปว่าต่อแผงเข้าเครื่องกี่แผงบอกว่าต่อแค่3แผงบางคนบอกว่าต่อแค่4แผงซึ่งที่จริงมันไม่ใช่นะครับMPPT พวกนี้นี่ตระกูลไฮโวลต์นะครับมันจะทำงานจริงๆและก็เหมาะสมจริงๆเนี่ยแรงดันควรที่จะอย่างน้อยๆต่ำๆเลย200กว่าโวลต์ขึ้นไป200โวลต์ DC นะ250โวลต์ขึ้นไปยิ่งดีหรือถ้าให้ดีเลยก็คือประมาณ380ถึง400โวลต์เครื่องพวกนี้จะทำงานได้ดีแต่ถ้าเราอนุกรมแผงแค่ประมาณ3แผง4แผงแรงดันมันจะอยู่แค่100ปลายๆแค่นั้นเองซึ่งแรงดัน100ปลายๆเนี่ยบางเครื่องบางรุ่นบางซอฟต์แวร์เครื่องทำงานได้แต่ว่า มันเป็นแรงดันต่ำสุดที่มันเริ่มทำงานเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเจอปัญหาได้ว่าช่วงที่เมฆครึ้มฟ้าครึ้มแดดไม่ดีแรงดันมันจะอ่อนแรงดันฝั่งแผงฝั่ง PV เนี่ยมันจะ drop ทำให้นะครับทั้งแรงดันทั้งกระแสแหละมันจะ drop พอเครื่องเริ่ม boost นะครับกระแสมันยิ่งมาน้อยอยู่แล้วเพราะว่าแดดอ่อนพอเครื่องเริ่มดึงกระแสไปใช้งาน แรงดันฝั่ง PV มันจะตกจากเดิมที่แรงดันแค่100กว่าโวลต์เนี่ยมันก็ต่ำอยู่แล้วพอดึงไปใช้งานยิ่งต่ำลงไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วพอต่ำมากๆมันก็เลยจะเกิดอาการที่ว่าฝั่ง PV หรือฝั่ง MPPT เนี่ยมันจะหยุดทำงานหรือมันจะไม่ทำงานในวันที่ แดดอ่อนๆหรือเมฆครึ้มอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณต่อแรงดันเข้าน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วย้ำอีกทีนะครับย้ำหลายคลิปย้ำหลายโพสต์มากแล้วว่า ถ้าใครใช้เครื่องตระกูลไฮโวลต์นะครับเขาจะเขียนบอกไว้อยู่ อยู่ไหนอ่ะ นี่นะครับ นี่ normal นะครับ normal volt ตรงนี้ก็คือว่าโวลต์ใช้งานนะครับหรือว่าโวลต์ปกติเนี่ยควรที่จะอยู่ที่240โวลต์ขึ้นไปโวลต์ที่เขา recommend มานะครับส่วน VOC อยู่ที่500โวลต์ โวลต์เขาจะเขียนไว้ว่ารับ120ถึง450โวลต์ตรงนี้แหละคนจะค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดก็มองว่า120มันก็ทำงานได้สินะครับนี่เขาเขียนบอกไว้อยู่120โวลต์ทำงานได้ใช่ไหมซึ่งที่จริงมันทำงานได้แต่มันไม่เหมาะสมนะครับแรงดันที่เขาแนะนำใช้งานก็คือ200ไปปลายขึ้นไปนะครับถ้าต่อเข้าแค่120พอดี150อย่างเงี้ยพอเครื่องเริ่มบูตกระแสแรงดันมันจะตกนะครับจนต่ำกว่า limit ที่มันจะทำงานได้ 1 เครื่องจะตัด error หยุดการทำงาน 2 ระบบ MPPT มันจะทำงานหนักเพื่อดึงแรงดันนะ ไหนๆได้พูดแล้วเอาลงรายละเอียดลึกกันนิดนึงบอร์ด MPPT จะทำหน้าที่รับแรงดันจากแผงเนี่ยที่เราต่อเข้ามาจะเข้าเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะทำหน้าที่ boost แรงดันขึ้นเป็น 400 โวลต์เพื่อส่งให้เมนบอร์ดไปใช้งานต่อไปนะครับเมนบอร์ดก็จะเอาไฟ 400 โวลต์ตรงนี้ไปแปลงเป็น AC 220 โวลต์ออก output ให้เรา เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งถ้าคุณต่อแรงดันเข้ามาน้อย IGBT ก็ยิ่งต้องสวิตช์ความถี่หนักขึ้นพูดง่ายๆก็คือต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะได้แรงดัน 400 โวลต์ไปป้อนให้บอร์ดใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งต่อแรงดันน้อย ยิ่งทำงานหนัก ยิ่งต่อแรงดันสูงขึ้นเยอะ MPPT ก็ยิ่งทำงานเบาลง เพราะว่ามันต้องการแค่ 400 โวลต์ไปป้อนให้บอร์ดใหญ่ ถ้าเราต่อมาใกล้ๆ 400 เนี่ย มันก็ทำการสวิตช์นิดเดียว หรือว่า boost ขึ้นนิดเดียวเองก็ถึง 400 โวลต์แล้ว เพราะฉะนั้นบอร์ด MPPT มันก็จะทำงานเบาลงนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมเคยอัดไปหลายรอบมากแล้ว แต่ก็ยังมีคนต่อเครื่องไฮโวลต์แค่ 3-4 แผงอยู่ ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ บางทีบางคนขายก็ไม่อยากตำหนินะ บอกว่าโอ้ย3แผงก็ทำงานได้แล้ว 4 แผงก็ทำงานได้แล้ว ซึ่งที่จริงไม่แนะนำนะครับ ไม่ใช่เลย ถ้าคุณจะใช้แค่ 3 แผง 4 แผงให้คุณไปเล่นระบบที่มันมี เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ พวกนั้นจะเป็นระบบ low volt ทั้งหมด นะครับ MPPT รับแรงดันได้ไม่เกิน 150 โวลต์ คุณจะต่อแค่ 3-4 แผงคุณไปเล่นระบบนั้นไป ถ้าคุณเล่นระบบไฮโวลต์ให้รู้ไว้เลย ถ้าซื้อเครื่องไฮโวลต์ แนะนำที่ 6-9 แผงประมาณนั้นนะครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้ ต่ำกว่านี้ทำงานได้ไหม เดี๋ยวมีเถียงอีก บอกว่าโอ้ยผมต่อแค่ 3-4 แผงมาเป็นปียังไม่เห็นจะพังเลยนะครับ มันไม่พังหรอกแต่มันไม่เหมาะกับเครื่อง มันอาจจะไม่พังในวันนั้น แต่มันทำให้บอร์ด MPPT มันทำงานหนักนะครับนะ ผมไม่ได้ขายเครื่องด้วย ผมไม่ได้ขายแผงนะครับ แต่ผมเอามาแนะนำหลักการใช้งานเพื่อให้เครื่องมันทนทานมากขึ้นนะ ใครจะเล่นไฮโวลต์แนะนำ 6-9 แผงขึ้นไป อย่าต่อแค่ 3-4 แผงเครื่องจะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ อย่างเคส ก่อนๆส่งมาซ่อมนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะไม่เสียหรอกอยู่ดีๆ เครื่องก็ไม่ทำงานอย่างเงี้ย แนะนำให้เพิ่มแผงขึ้นอีกสัก 2-3 แผงนะ ถ้าใครกำลังต่อแค่ 3 แผงถึง 4 แผงกับเครื่องไฮโวลต์นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ